안녕하세요 สวัสดีทุกๆคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday และนี่คือเกาหลี สี่ นาที รายการที่จะพาทุกๆคนมารู้จักกับเรื่องราวต่างๆของประเทศเกาหลีในเวลาเพียง สี่ นาทีครับ
อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับการไปเที่ยวประเทศเกาหลีนะครับผมหรือว่าจะเป็นประเทศอื่นก็แล้วแต่นะครับผมคงหนีไม่พ้นการไปเที่ยวสวนสนุกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับผมหรือว่าไปกับกลุ่มเพื่อนฝูงนะครับผมก็ได้ความสุขความสนุกที่แตกต่างกันออกไปครับและแน่นอนว่าเกาหลีใต้นั่นเองนะครับผมก็มีสวนสนุกชื่อดังนะครับผมอย่าง Lotte World นะครับผมที่ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจอยู่ตรงที่ Lotte World แห่งนี้นะครับผมเป็นที่ตั้งของสวนสนุกในร่มที่เคยมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกมาแล้วนะครับผมโดยในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสวนสนุกชื่อดังของเกาหลีแห่งนี้กันสักหน่อยนะครับ โดย Lotte World นะครับผมสวนสนุก Lotte World แห่งนี้เป็นสวนสนุกแห่งหนึ่งนะครับผมที่ตั้งอยู่ในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับผมโดยพื้นที่ของ Lotte World นั้นนะครับผมจะถูกแบ่งออกเป็นสองโซนใหญ่ๆด้วยกันนะครับผมก็ได้แก่ Lotte World Adventure นะครับผมซึ่งเป็นสวนสนุกในร่มที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมและก็ Magic Island นะครับผมซึ่งเป็นเกาะเวทมนต์นะครับผมเป็นสวนสนุกกลางแจ้งที่ตั้งอยู่ด้านนอกในทะเลสาบซอกชนนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวครับเช่นห้างสรรพสินค้าพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านลานสเก็ตน้ำแข็งโรงแรมโดยเปิดทำการนะครับผมเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับ ซึ่งในแต่ละปีนี้นะครับผมก็มีผู้ที่เข้ามาใช้บริการ Lotte World เนี่ยประมาณ เจ็ดจุดสาม ล้านคนเลยทีเดียวครับ โดยในส่วนของ Lotte World Adventure นะครับผมที่เป็นสวนสนุกในอาคารขนาดใหญ่นั้นนะครับผมจะแบ่งออกเป็น สี่ ชั้นหลักๆนะครับผมที่น่าสนใจเนี่ยก็ได้แก่ Lotte World Indoor Ice Skating Rink นะครับผมซึ่งเป็นลานสเก็ตน้ำแข็งในร่มของ Lotte World นะครับผมที่ตั้งอยู่ที่ชั้น บี สาม นะครับผมเป็นลานสเก็ตที่เปิดให้บริการตลอดทั้งปีครับและถึงแม้ว่าจะอยู่ใต้ดินนะครับผมแต่ด้วยความที่มีหลังคาแบบโดมแก้วนะครับผมของ Lotte World Adventure นะครับทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยส่องผ่านเข้าถึงอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับได้บรรยากาศเหมือนกับเล่นสเก็ตกลางแจ้งครับมีที่นั่งอยู่รอบๆลานสเก็ตเนี่ยกว่า สี่ร้อย ที่นั่งครับผมรวมถึงมีร้านอาหารและเกมอาร์เคดให้คุณสามารถได้นั่งพักกันได้อย่างเพลิดเพลินเลยทีเดียวครับอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมของ Lotte World Adventure นั้นนะครับผมก็คือ Lotte World Folk Museum นะครับผมซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน Lotte World นั่นเองที่จัดแสดงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเกาหลีนะครับผมตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์มาจนถึงยุคล่าอาณานิคมของญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับ รวมถึงมีโซนย่อส่วนนะครับผมที่เราสามารถเห็นวิถีชีวิตที่หลากหลายของแต่ละชนชั้นนะครับผมขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆในช่วงสมัยราชวงศ์โชซอนอีกด้วยครับและในส่วนของ Magic Island นะครับผมหรือว่าเกาะเวทมนต์นะครับผมซึ่งเป็นสวนสนุกกลางแจ้งนะครับที่ตั้งอยู่ที่ทะเลสาบซอกชนนะครับผมมีเครื่องเล่นที่น่าสนใจอยู่มากมายครับผมอาทิเช่น Atlantis Adventure นะครับที่เป็นรถไฟเหาะตีลังกานะครับผมความเร็วกว่า เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับที่มาในธีมของเมือง Atlantis ที่หายสาบสูญไปนั่นเองเป็นอีกหนึ่งเครื่องเล่นนะครับผมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากใน Lotte World ครับ Gyro Drop นะครับผมซึ่งเป็นเครื่องเล่นที่จะพาเราขึ้นไปที่จุดที่มีความสูงกว่า เจ็ดสิบ เมตรนะครับผมและก็ปล่อยเราทิ้งดิ่งลงมาถึงพื้นภายในระยะเวลาเพียง สาม วินาทีเท่านั้นโดยความเร็วกว่า เก้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทีเดียวครับ สามารถรองรับผู้เล่นได้ครั้งละ สี่สิบ คนนะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งเครื่องเล่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับเนื่องจากว่าเป็นเครื่องเล่นที่ใช้ระยะเวลาในการเล่นน้อยนะครับผมทำให้ไม่ต้องรอนานมากนักนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีเครื่องเล่นต่างๆอีกมากมายทีเดียวครับที่เราสามารถจะเข้าไปใช้บริการได้ที่ Lotte World ได้ตลอดทั้งปีไม่มีวันหยุดกันเลยทีเดียวครับโดยเปิดให้บริการเนี่ยตั้งแต่เวลา เก้าโมงไปจนถึง ห้าทุ่มเลยทีเดียวนะครับซึ่งราคาตั๋วเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทนะครับผมก็ได้แก่ผู้ใหญ่วัยรุ่นเด็กและทารกครับและถ้าหากว่าซื้อตั๋วหลัง สิบหกนาฬิกานะครับผมราคาตั๋วก็จะถูกลงกว่าเดิมอีกเล็กน้อยครับผมและนี่ก็คือสวนสนุกที่ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวของเกาหลีใต้นะครับผมนั่นก็คือ Lotte World นั่นเองนะครับผมใครเคยไปหรือไม่เคยไปยังไงมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะครับผม
และนี่ก็คือทั้งหมดของเกาหลี สี่ นาที อี พี นี้ครับ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวต่างๆของเกาหลี สามารถติดตามเกาหลี Everyday ได้ทั้งทาง Facebook Fanpage YouTube Channel รวมถึง Podcast อีกหลากหลายช่องทางครับ